ครับ อ่ากินกระแส standby ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้า โอเค เดี๋ยวผมจะกดเปิดเครื่องเลยนะครับ นี่ครับกระแสไม่กระดิกเลยนะครับ กระแสไม่กระดิกเลย เสียบสาย Wi-Fi มาผิดด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ ผมว่าคุณพี่น่าจะคือแกะมาแล้วล่ะครับ นี่ครับฝุ่นเยอะมาก เยอะแบบเยอะจัดนะครับ เยอะจัดเลย เอช เอ็ม แทบมองไม่เห็นเลยครับ ผมได้สังเกตนะอ่าเบื้องต้น จะมี อ่าเขาเรียกอ่า ซีพินเตอร์นะครับตำแหน่งตรงนี้ครับดำเลยนะครับ ดำไปเลยแล้วใส่ที่ใส่ body เพราะว่านี่นี่นี่ครับ นี่ครับ on เองเลย มีภาพมา สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก Dell ของคุณอาร์มนะครับ ท่านลูกค้านำมาหน้าร้านเลยนะครับ ด้วยอาการเปิดไม่ติด แต่เป็นโน้ตบุ๊ก Dell โมเดลอะไรนะครับ อาการเปิดไม่ติดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย คุณอาร์มนะครับ และท่านผู้ชม วิธีการดูโมเดลของเครื่องนี้นะครับ ให้เราดูด้านหลังเครื่องนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Dell Inspiron สามสี่สองศูนย์ นะครับ ปลายนิ้วมือผมเลย Inspiron สามสี่สองศูนย์ อาการเปิดไม่ติด อ่ะ นี่ครับ ผมให้เพื่อนๆสังเกตก่อนนะครับ เบื้องต้นคือคือผมยังไม่ได้ซ่อมนะครับ อ่ะปิดมาสุดนะครับ ตอนเปิดจะมีเสียงดังกึกนะครับ นี่ เครื่องเคยแกะมาแล้วนะครับ ผมมั่นใจ เพราะว่า ตอนประกอบเครื่องนี้โดยมากช่างนะครับ ช่างหรือลูกค้าหรือใครก็แล้วแต่ครับ ตอนเสียบ body ด้านบนเข้าไปตำแหน่งตรงนี้นะครับ จะไม่ลงล็อก เนี่ย เปิดให้ดูนะครับ เปิดนี่ จะดังทุกครั้งนะครับ คือ body เขาจะกินกัน โอเค ไม่เกี่ยวกันครับ เดี๋ยวผมก็ต้องแกะอยู่ดี เดี๋ยวผมประกอบให้ดี โอเค ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ อ่ากินกระแส standby ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้า โอเค เดี๋ยวผมจะกดเปิดเครื่องเลยนะครับ นี่ครับกระแสไม่กระดิกเลยนะครับ กระแสไม่กระดิกเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป แกะเครื่องกันเลยว่าเป็นที่อะไรนะครับ เครื่องของคุณอาร์ม ไปดูพร้อมๆกัน คุณอาร์มครับผมได้ แกะเครื่องออกมาแล้วถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนนะครับเบื้องต้นเสียบสาย Wi-Fi มาผิดด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ ผมว่าคุณพี่น่าจะแกะมาแล้วล่ะครับ นี่ครับฝุ่นเยอะมาก เยอะแบบเยอะจัดนะครับเยอะจัดเลย เอช เอ็ม แทบมองไม่เห็นเลยครับ นะครับ พัดลมนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย ชุดความร้อนนี่แน่นอนแล้วครับ คือแห้งแน่นอนโอเคมาดูฝั่ง body กันบ้าง ฝั่ง body ก็นี่ครับ นะครับ ฝุ่นกิ้งลงมาเลย แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็ถือว่าสุดนะครับครั้งนี้สุดเลยนะครับ ผมยกให้คำว่าสุด สุดจัดประหลัดบอก <laughs> อันนี้ก็ฝุ่นเล็กน้อยนะครับด้านบนนี้ ด้านหลังก็มีนะครับ นี่อาจจะผมว่าน่าจะมีสไปเดอร์แมนนะครับก็มาทำรังอย่างนี้ <laughs> สไปเดอร์แมน ไปไกลแล้วนะครับผมนี่เริ่ม โอเคเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ก่อนแล้วเดี๋ยวมา มาซ่อมเมนบอร์ดกันอ่ะแล้วมาดูอีกอย่างขอโทษนะครับคีย์บอร์ดของคุณพี่เขา ปุ่มก็หลุดไปนะครับ น่าจะ ไม่แน่ใจว่าใช้งานได้ไหมแต่เดี๋ยวเราเราตอนเราซ่อมเสร็จเดี๋ยวเราเช็คให้ครับ โอเคไปทำความสะอาดกันก่อน คุณอาร์มนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมผมได้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับมาดูกันนี่ นะครับความสะอาดก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ถ้าใหม่กว่านี้ก็ต้องซื้อใหม่ <coughs> หยอกแล้ว ไอทุกรอบเลยโอเค อ่าเมนบอร์ดก็ทำความสะอาดให้นะครับผม ล้างซิลิโคนออกเลยเพราะว่าเช็ดซิลิโคนออกเลย เพราะว่าซิลิโคนเนี่ยแห้งหมดแล้วนะครับนี่ นี่ซีซิงก็โอเคหมดแล้ว body นี้ก็ผมเอาสไปเดอร์แมนออกไปแล้วนะครับสไปเดอร์แมนไม่มีแล้วนะครับอันนี้มีมีคราบนะครับแต่ว่าไม่ใช่ฝุ่นแล้วนะครับมันจะเป็นคราบแล้ว ไม่เป็นไรครับ มีคราบบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน โอเคเดี๋ยวผมจะไล่ระบบไฟเมนบอร์ดให้เพื่อนๆดูกันด้วย ปิดก่อนนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดก็ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ นี่ครับ แต่ว่าปุ่มนี้ไม่ได้เป่าหลุดนะครับมันหลุดอยู่ก่อน มันหลุดอยู่ก่อนแล้วนะครับโอเค มาดูกัน ผมผมซ่อมระบบไฟเมนบอร์ดนะครับแต่ว่าเบื้องต้นผมสังเกตก่อนเลยนะครับผมได้สังเกตนะอ่าเบื้องต้น จะมี อ่าเขาเรียกอ่า ซีฟิลเตอร์นะครับตำแหน่งตรงนี้ครับดำเลยนะครับ ดำไปเลยแล้วก็ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ อ่ ผมไม่ได้ใช้วงจรเลยนะครับยังไม่ได้ใช้คือคือผมจะสังเกตก่อนแล้วก็มีตำแหน่งตรงนี้นะครับ หลายจุดมากครับ หนึ่งจุด สองจุด สามจุดนะครับแล้วก็ ด้านนี้ ก็ มี นี่ครับ อี ซี ขาดำหมดเลยเดี๋ยวผมจะเก็บงานพวกนี้ก่อนนะครับแล้วมาดูกันว่ามันจะติดเลยไหมเปิดติดเลยไหมนะครับ คือผมค่อนข้างมั่นใจว่า <coughs> บางเครื่องผมอาจจะต้องไม่ไม่ต้องใช้วงจรก็ได้คือผมค่อนข้างมั่นใจว่าอ่ะถ้าตรงไหนผิดสังเกตผมจะเก็บจุดที่ผิดสังเกตก่อน อ่าผิดสังเกตคือหมายถึงว่าจากบอร์ดที่ผมเคยดูประจำประจำแล้วผมจะดูว่าอ่ะโอเคมันผิดสังเกตผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นปกติก่อน ถ้ามันเปลี่ยนเป็นปกติแล้วมันเปิดไม่ติดเนี่ยเราก็มาไล่ระบบไฟอีกทีหนึ่ง โอเคครับผมลองผมลองเปลี่ยนจุดผิดสังเกตก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเปิดติดเปล่า คุณพี่อาร์มและท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับผมประกอบ ไปก่อนนะครับผมเก็บชุดที่ผิดสังเกตไปแล้ว เดี๋ยวผมประกอบเพื่อ test นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้วาง ผมยังไม่ได้วางซิลิโคนไม่ได้วาง sink นะครับผมจะลอง test ก่อนว่าเปิดติดไหมนะครับ ใส่ที่ใส่ body เพราะว่านี่นี่นี่ครับ นี่ครับ on เองเลยมีภาพมาเลย ครับ โอเคผมถอดก่อนนะครับ เห็นไหมครับบางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้วงจรก็ได้ครับบางเครื่องคือเราใช้ความเคยชินที่เราเคยเห็นนะครับมันผิดสังเกต โอเคเดี๋ยวผมจะ อย่างนี้เลยเงี้ยผมจะวางซิลิโคนให้นะครับแล้วก็ วางซิลิโคนให้ใหม่แล้วประกอบลงและตรวจเช็คกันทั้งหมดว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับไปทำกันเลย ครับคุณอาร์มนะครับผมได้ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด test กันเลย อ่านี่ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ กดเปิดเครื่องเลย นะครับ เปิดติดขึ้นภาพแล้วนะครับอันนี้อ่าเขาเขาจะฟ้อง อ่าอะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์ ของแท้นะครับ ต้องกด เอฟ หนึ่ง สักครู่นะครับ ขอโทษนะครับนี่ไม่ได้เตรียมไว้นะครับ เสียบคีย์บอร์ดนอกนะครับ ก็ต้องกด เอฟ หนึ่ง สักครู่นะครับ คีย์บอร์ดฝั่งนู้นกดไม่ได้นะครับ เอาใหม่ฝั่งนี้ก็ได้ครับ กดปิดก่อนนะครับ เปิดใหม่ เปิดครับ มือโอเคเปิดใหม่นะครับ จะกด เอฟ หนึ่ง นะครับเพื่อ ผ่านไป คีย์บอร์ดผมใช้ไม่ได้นะครับ กด เอฟ หนึ่ง นะครับ ต้องใช้คีย์บอร์ดนอก กด Start Windows Normal บูตเข้า Windows แล้วนะครับ อันนี้นะเป็น Windows เจ็ด นะครับของคุณพี่อาร์ม นี่ครับบูต Windows สักครู่หนึ่งนะครับมันจะเป็น Windows เจ็ด มัน ก็เร็วพอสมควรนะครับ คีย์บอร์ดของท่านลูกค้าเสียเสีย เสียดายมากครับจะเป็นผมกดแน่น ไปแล้วนะครับตอนแรกกะว่าจะไม่ให้แน่นเพราะว่าจะ test คีย์บอร์ดให้ด้วย แต่ถ้าคีย์บอร์ดไม่ค้างก็ กดแน่นไปได้ครับไม่เป็นไร นี่บูตได้แล้วนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆบางทีเอา ฮาร์ดดิสก์แบบธรรมดาของเขายังไงเขาก็บูตช้านะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเครื่องเก็บแบตเตอรี่ไหม น่าจะไม่เก็บนะครับเพราะว่า กระแสแสเขาน้อยมากโอเค เขาบอกว่าการเปิดเครื่องใช้งาน Windows Windows ไม่ใช่ของแท้นะครับตามภายหลังนะครับกดตามภายหลัง กดตกลง นะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวผมแก้ให้นะครับ Windows ติดลงทะเบียน Windows เจ็ด ติดลงทะเบียนนะครับแต่ผมแก้ให้นะครับคุณพี่ยาม นี่ครับบูตเข้าหน้าต่าง โอ เอส แล้วนะครับ เสียงดังเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับว่าคีย์บอร์ดใช้งานได้จริงทุกปุ่มไหมแล้วไมค์เว็บแคม ดี วี ดี นะครับ touchpad คลิกซ้ายคลิกขวานะครับได้ปกติไหม test เสียง Wi-Fi ใช้งานปกติไหมนะครับแล้วผมจะแจ้งคุณอาร์มไปอีกทีหลังไมค์นะครับ โอเคนะครับใช้งานได้แล้ว สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ ดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ช่างพงษ์ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับ มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆสามารถ add ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ในคลิปนะครับ หรือโทรมาสอบถามราคาก่อนซ่อม หรือปรึกษาอาการเสียเบื้องต้นได้นะครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่อาร์มนะครับ ที่ไว้วางใจให้เราดูแลเครื่องของท่านนะครับ และก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ